มีวิธีอยู่
ฝีมือมาถึงไหมวะ
ใจเย็นเลย ไม่อย่าลงอย่าลงอย่าลง อย่าลงอย่าลงค่อยๆเอาเท้าดัน จะมีสุดอยู่
ขอบชัยโดนเมียตบแน่ พามาครับ
ไม่อย่าลงอย่าลงค่อยๆเอาเท้าดันดัน ดีสุดแล้ว โอ้โห เดี๋ยว ได้เหรอ นี่เดี๋ยวเราก้มกัน ถึงแล้ว โอ้ยขอบคุณครับเจ้าพ่อเจ้าแม่
ขอบคุณผมเนี่ย ผมเนี่ยเป็นคนดันนะ
ใช่เพื่อความปลอดภัยของท่านนะโปรดอย่าเข้าใกล้หน้าผานะครับอย่าปีนป่ายก้อนหินหรือหน้าผาเพราะมันอาจจะแบบ ทรุดได้ อันตรายถึงชีวิตนะฮะอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
แม่งตอนแรกจะให้มาตั้งแต่6 โมงแล้ว อากาศดี
เรามาถึงแล้วนะครับที่ สะพานห้วยตองนะครับ ศาลเจ้าพ่อผาแดง เสาไฟฟ้า ไม่วะ ตามนกอินทรีตัวนั้นไป มาซื้อที่อยู่แถวนี้บ่ เดี๋ยว
ถ้าอยากได้ที่กว้างๆก็มาซื้อแถวน้ำหนาวที่ปลูก ค้าขายอะไรก็ได้ บางที ค้าขายเปิดร้านยาจนร่ำรวย
เออ
น้ำหนาวมันไม่มีร้านค้าของอาการ สร้างเนื้อสร้างตัว
อืม
อำเภอน้ำหนาวนะไม่ใช่แถว
แถวนี้มันบ้านคนเดียวอะ โอ้หมายอะไรอะ อ๋อ โอ้บ้านสวยแถว สไตล์โมเดิร์นดอป บ้านอะไรอ่ะ บ้านไร่ทอฝัน500 เมตร โอ้ตู้โทรศัพท์อะเดียว ยังมีอยู่อ่ะ เขายังใช้อยู่อ่ะ
กลับเข้ามาถ่ายรูปได้ คลาสสิก หามาได้แล้วนี่นะ
ย้อนกันย้อนเลย ฮัลโหลฮัลโหล ทำเหมือนตู้โทรศัพท์ทะลุมิติอ่ะ
แฟนตกใจผมมาเลย
เขาไปตัดพักเขาไปปลูกผัก
อย่างร้อนอ่ะ ไปตั้งแต่เช้าเนี่ย
เออ2-3 โมงแล้ว อันนั้นช่อง
ก็ซื้อตัวจับ กระจกแล้วโทรศัพท์ไว้
เคยไว้เหมือนกันแต่มันเหมือนสายๆอ่ะ บ้านร่มไม้
อ๋อ ยังไงก็ต้อง
แล้วภาพมันเหมือนเป็นกระจกอ่ะมันวุบวับวุบวับเลย มันเหมือนเป็นคลื่นน้ำอ่ะภาพวิดีโออ่ะแบบโอ้
ชอบเที่ยวแบบนี้เพราะถูกหวยแล้วก็10 ล้านแม่งจะพาไปทะเลทราย
อ๋อ เสาไฟฟ้า
ดูไบล่อดูไบแล้ว
เขตรักษาพันธุ์
ก็ต้องตรงอย่างเดียว
เลี้ยวซ้าย เออถ้าเลี้ยวขวามันเจริญไป เลี้ยวขวาถนน
เลี้ยวขวาต้องกลับเนาะ ขอบใจน้ำมันสงบ
นะ
ปลูกบ้านบน
เออ
เขา
มันก็สงบเกินไปนะ ใจเย็น ต้องเกียร์หนึ่ง
อันนี้คือซ้อมไก่ แบบ นักสู้แข่งข้าวเหนียวอ่ะ
เออ
หรือแบบช่อง7สมัยก่อน
แล้วจะไปทางไหนวะน่ะ ขวามือ
ก็ต้องตรงไปนะ ไปบ้านไปขวา
ไม่ไล่ก็ขวา ซ้ายมือเนี่ยนะ โอเค 1.4 กิโล
ขับมา100 เมตรเองโอ้1.4ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่า
ถ้าบ่ใส่ก็เลี้ยวกลับ
เพราะมันใช่แหละเขาบอกกิโลไง ขับมาเหมือนนานแต่ว่ามันเป็นระยะทาง
เลี้ยว
ดินมันก็เลยรู้สึกเหมือนนานเฉย
แล้วค่อยเดินไปอีก200 เมตร
โอ้ my god โอ้ my god
<laughs> โอ้ my god หลังไร่ข้าวโพดมั้ง
ให้ผมถือให้มันบอกง่ายกว่านี้ก็แพ้
นะไม่เป็นไร
เบรกมี ABS ป่ะเนี่ย
มี
เกียร์ เปิดมี เรียบร้อย
ถลายลื่น เขาให้มาส่งพิซซ่าแถวนี้บ่มาเหรอ เส้นทางโอ้ไกลยังเลย
บอกใครมีความสุขผมดีใจ
มันน่าจะใช่แล้วเหรอ เส้นทาง ใจเย็น ผาแดง ชมพระอาทิตย์ตกดินโอ้ ผาแดงชมมา 1.5 กิโลเมตร
เราก็ต้องไปตามป้ายแหละไปมันเสี่ยงเลย
เดี๋ยว
เมื่อกี้ระยะทางเหลือ 1.6 อันนี้ ก็ นะ โอ้
ใช่
ทางปลอดภัย
สี่เนาะถือให้หน่อย เดี๋ยวนี้ทางขึ้นเนินเนี่ย ถ่ายวิดีโอ พูดได้นะ
สวัสดีทุกคน ตอนนี้กอบชัยกำลังจะพาเราไปกิน แฮมเบอร์เกอร์นะ
ใช่แฮมเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์คิง เขามาเปิดสาขาใหม่ อยู่ในทางนี้แหละ แต่ตอนนี้ยังหาร้านไม่เจอเลย
เดือนนึงจะมีคนมาเที่ยว หนึ่งคนนะทุกคน
จะมีคนหลุดมา
ปีนึงจะมาสัก
เฮ้ย มาอากิอย่ากัดเลย หาก็ลำบาก
สัตว์หามาใช่ไหม
เดี๋ยวเคยมาบ่
<laughs> ผมว่ามันต้องอยู่ข้างบนนะ
เออ
แต่ว่าเป็นทางไต่เขาไป
เอาแล้วไอ้ที่ไปดูตอนแรกทำไมเหมือนไปเส้นทางพิษณุโลกอ่ะ หรือว่ามันคนละสถานที่แต่ชื่อเหมือนกัน
ไม่รู้ว่ามันอาจจะเชื่อมต่อกันมั้งผมไม่รู้อะ
โอ้ทางพิโลกอย่างนี้ น่าจะอยู่ข้างบนมันจะแบบ เอ้ยทางแบบ มีกับระเบิดอะไรเงี้ย
ลืมคิดไปเลยว่ะ
อ้าวเจอถนนเนี้ยถนนลาดยางเนี้ย มันจะเลยแถวนี้เหรอ
ก็แสดงว่ามันอาจจะติดเส้นทางพิษโลกก็ได้
ไม่ค่อยมีใครเลย โอ้เดี๋ยวมีรถ น่าจะมีรอยรถมอเตอร์ไซค์อยู่
ก็
อะไรอ่ะ
รอเล่นผมมีอะไรหรอก
กิ่งไม้มันกระโดดเหรอ
ผมบอกไม่ได้ยินเสียงตกใจเนาะผมระแวงไว้ก่อนนะ
รถขับ
มีอะไรนี่บอกให้บิดรีบบิดเลยเนี่ย
โอ้ยหมอบิดมาได้มันจะไปตำ
แม่งนี่มันป่าชัดๆ
มันโดนเลยนะ เดี๋ยวนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้
เอาเรามาสายลุยอยู่แล้วอย่าไปกลัว
ตามวิธีเนี่ย โจโฉ ตรงนี้ไม่คุย
ผมแม่งถือนิ่งอย่างกับกล้องกิมบอลเลยนี่นะ
อ๋อดีดี ไม่เห็นเส้นทางถนนเห็น
บิดไปเลย
สลับกันสลับกัน
บิดไปถอนเกียร์บิด
อ๋อ โอ้ขึ้นเนิน ไม่ค่อยมีใครผ่าน ขึ้นเนินยาวเลยอ่ะ ก้มๆระวังหัว
บิดไปบิดไป
บิดบ่ไหวว่ะ เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มีวิธีอยู่
ฝีมือมาถึงเลยว่ะ
ใจเย็นเลย ไม่อย่าลงอย่าลงอย่าลง อย่าลงอย่าลงค่อยๆเอาเท้าดันแต่บิดสุดอยู่
บอกใครโดนเมียตบเนี่ย <laughs> พามา
ไม่อย่าลงอย่าลงเพราะค่อยๆเอาเท้าดันดัน บิดสุดแล้ว เดี๋ยว ไหนวะ นี่เดี๋ยวเราก้มไป โอ้ยขอบคุณครับเจ้าพ่อเจ้าแม่
ขอบคุณผมเนี่ย เป็นคนดันนะ
ใช่ขอบคุณผมเนี่ย ถ่ายบรรยากาศรอบๆกัน เราขึ้นไปข้างบนกัน
อันนี้ก็จะเป็นอุทยานธรณีเพชรบูรณ์นะครับ
ทางเดินเข้า
จะเป็น ผังแสดงบริเวณ พื้นที่ผาแดงนะฮะ ก็ขึ้นมาก็ จะต้องเดินไปต่อ ระหว่างทางก็จะมีทางให้ขึ้นไป แต่ตรงนี้ นะครับเขาบอกว่าเราน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นี่แล้วก็เดินขึ้นไปตรงนี้ จะเป็นลานชมวิวแล้วก็ผานกอินทรีแต่ว่า อันนี้เขาเขียนว่าผาแดงไม่แน่ใจว่า ใช่อันเดียวกันหรือเปล่าแต่ก็คิดว่าน่าจะใช่นะฮะ อันนี้เป็นกอบชัยนะครับ
ล็อกล้อเพื่อความปลอดภัย
กอบชัยชอบ เล่นแบบ adventure นะฮะ ความสุขให้เป็นเรื่องของกอบชัยส่วนความทุกข์ให้เป็นเรื่องของผมเองนะฮะดันรถเหนื่อย
เอานะไป ตามมาตามมาชวนกันมา
เอาบิ๊กไบค์มาไม่ชอบนะฮะชอบเวฟ อ่ะ
พระป่าเปลี่ยนสี เรามาถึงแล้วนะครับป่าเปลี่ยนสีหรือจุดชมพระอาทิตย์ตกดินหรือพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เรามาดูที่นี่ ผานกอินทรีนะครับที่เราจะมา ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน ว่ามันจะ กี่ร้อยขั้น กี่ร้อยเมตรเขาบอกว่าประมาณ200เมตรนะครับ ไป วิธีของผมคือเดินไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักประมาณ5นาทีแล้วก็เดินไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักวิธีนี้ช้าๆแต่ถึงชัวร์นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปด้วยกัน ไปกัน เราอยู่จุดดาวแดง โอ้ชันเหมือนกันนี่ บันไดลืมนับเลยว่ามีกี่ขั้น นะขาลงค่อยนับ
นับเลยเดี๋ยวผมลงไปข้างล่าง เดินลงมาด้วย
นะ ขาลงค่อยนับ เข้าป่า ไม่อยากเจออะไรห้ามทักเขาว่าอย่างนี้ ผมเป็นพรานกรอบ
ผมฟังพินไพวันมาจะจบแล้วแหละเลยทักษะมาเยอะอยู่
<laughs> ละพินภูไทย อะไร
พินไพวันกับคุณหมอดาวดินหมอราชวงศ์ไพวัน
แต่ แต่ไง โอ้โห ยังกับทางเดินมิติลึกลับ ไป ไปเราไปด้วยกัน น่าจะไม่ค่อยมีใครมานะ ดูจากทาง
ผมนึกถึงเพลงเพลงนึงนะ
เพลงอะไรอ่ะ เปิดฟังก็ได้เหรอ
ดูจากใบไม้ที่หล่นไม้นี่คนน่าจะมาเที่ยวเยอะอยู่
ใช่ <laughs> ใช่เหรอ ใช่ เพราะว่าคนเขาเดินผ่านไปผ่านมาใช่ป่ะล่ะใบไม้มันสะเทือนมันก็เลยตกไงคนมันก็เลยเยอะ ไม่คิด
นี่เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ถึงละ ใช่เดี๋ยวก็ถึงแล้วแป๊บเดียวไม่ใกล้ ไม่ไกล เคยอำหลวงพี่อยู่คนนึงอ่ะ บอกอย่างนี้แหละแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึง400 เมตร400 เมตร ที่ไหนได้แกไปรู้ความจริงเห็นป้าย4 กิโลกว่าจะถึงแกเปลี่ยนใจแกไม่ไปเลย
ใครอยากลดน้ำหนักให้มาที่นี่นะ
เฮ้ยเราเจอแล้ว น่าจะเป็นศาลเจ้าพ่อผาแดงสีแดง โอ้โห เดี๋ยว ประวัติเจ้าพ่อผาแดงเจอละ เรามาถึงแล้วนะฮะ ฝั่งขวาเป็นศาลเจ้าพ่อผาแดง อีก20 เมตรเนี่ย จะเป็นลานกิจกรรม แล้วอีก300 เมตรอ่ะจะเป็นจุดชมวิวภูผาแดง แล้วอีก330 เมตรนะครับจะเป็นผานกอินทรีที่นี่แหละครับที่เราจะไปกัน แล้วสำหรับใครที่มานะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านนะโปรดอย่าเข้าใกล้หน้าผานะครับอย่าปีนป่ายก้อนหินหรือหน้าผาเพราะมันอาจจะแบบ ทรุดได้ อันตรายถึงชีวิตนะครับอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
นะ300 เมตรนะ เชิญ นะ
ระวัง พื้นลื่นอย่าไปใกล้ อย่าโยนหินลงหน้าผาอ๋อ
ไปถ่ายรูป
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ
ฮะ แค่อย่างเท่เลย
ไปเราไปกันต่อนะฮะ อ๋อไม่ใช่เสียงโทรศัพท์
แล้วเป็นเสียงนี้อีกนะ
ไปเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวก็เที่ยงแล้วไวมากเที่ยวแค่นี้ก็พอวันนี้
ไปสุดเลยก็ไปเที่ยวแค่นี้แหละแค่ไปถึง330 เมตรก็พอแล้ว เดี๋ยวเราจะพา ชมสถานที่แห่งใหม่ด้วยกันนะครับ ไปเราไปด้วยกัน ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะครับที่เดินทางปลอดภัยด้วยนะฮะ ไม่มีอุปสรรคอะไรใดๆมากั้นกลางนะครับ เพื่อเป็นการโปรโมทสถานที่เที่ยวนะครับบางคนเขาก็รู้แล้วว่ามาที่ไหน ว่าอยู่ที่ไหนตำแหน่งไหน แต่บางคนเขาก็ยังไม่รู้ซึ่งพวกผมนี่แหละก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยที่นี่มันอยู่ไหน แต่มีความตั้งใจอยากจะมาเพราะว่า เห็นใน Facebook เอ้ยภาพมันสวยดีนะครับ ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็ พาลูกพาครอบครัวหรือพา เพื่อนแฟนปู่ย่าน้าอาก็มาเที่ยวได้นะครับ เป็นการท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาตินะครับ แต่พอมาแล้วนะครับ เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ที่เขาว่าห้ามเข้าใกล้หน้าผา หรือโยนก้อนหินลงไป เพราะว่ามันอาจจะอันตรายถึงชีวิตเรา และอันตรายถึงชีวิตบุคคลอื่นด้วยนะครับ แล้วการเข้าป่าเนี่ย เราไม่อยากเจอสิ่งไหนเราอย่าพูดสิ่งนั้นนะครับ อันนี้เป็นธรรมเนียมของพรานป่านะครับ ซึ่งผมไม่ใช่พรานก่อนนะฮะ ผมก็เลยมา เดี๋ยวผมจะแพนกล้องไปดูข้างหน้านะครับ เราเดินไปด้วยกันครับผม เปิดเพลงฟังนะเพลินนี่
ประมาณครึ่งชั่วโมง
นะ
300 เมตร
ที่เขตอุทยานไหมเนี่ย ถ้าเขตอุทยาน คนน่าจะมาเยอะ มีเน็ตแล้วเดี๋ยว อุ้ย
เดินจนขาสั่น
ฮะ สูงดีเดี๋ยว นี่เราก็ ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับ
ตอนไปเดินป่าก็เดินอย่างนี้แหละ
โอ้ถ้าค่ำๆมืดๆอย่ามาเถอะมองไม่เห็นเลยล่ะ มืดตึ๊บ
แต่นั้นอากาศเย็น
นะ
ทำไมอากาศร้อน
อากาศร้อน ใช่
เคยเห็นรูปหรือยังผาอินทรี
เคยเห็นแล้ว
มันเป็นยังไงมันสวยจัดเลยหรือยังไง
ก็สวยในระดับหนึ่งถึงไม่ถึงกับสวยจัด แต่มองมันเหมือนเป็นนกอินทรีแบบกำลัง เนี่ยกำลังจะกางปีกแต่ไม่ได้กางปีกอ่ะ
ข้างหน้านี่มั้งนะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นลานกิจกรรมตรงนั้นอ่ะ
ฮะ
ข้างหน้าน่าจะเป็นไม่แน่ใจลองไป โอ้โหแต่ตรงนี้อย่างสวยอะปะ มันจะเขียนบอกอยู่ เนี่ยนั่งสมาธิอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ อันนี้ ใช่ ป่ะ
ผมว่าเมื่อกี้เนี่ยสวยสุดแล้วแหละ เพราะมันสูง
เอออันนี้มันต่ำ
จะบอกนะข้างหน้านะ
นะไม่รู้เหมือนกัน
นะมองไปข้างหน้าอีก2ลูกนะเห็นบ่นะ
หนึ่ง สอง ไม่น่าจะใช่น่าจะอันนี้ไม่แน่ใจว่ะลองมาดูเถอะ ผานกอินทรีเรามาถึงแล้วนะครับเฮ้ ในที่สุดเราก็ลงมาถึงแล้วนะครับ จากระยะทางข้างบนลงมาข้างล่าง เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะพาไปที่ไหนติดตามชมกันได้ครับผมบ๊ายบาย